ปิ๋วมั่นใจว่าทุกคนที่เข้ามาดูมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญและแต่ละคนที่เข้ามาดูนั่นหมายความว่าคุณกำลังเดินไปสู่เป้าหมายของคุณอยู่ด้วยแล้วคุณก็ปรารถนาที่จะรู้ว่าเอ๊ะระหว่างเส้นทางที่จะเดินไปสู่เป้าหมายเนี่ยเราต้องสังเกตอะไรบ้างปิ๋วก็มีเป้าหมายปิ๋วว่าปิ๋วก็อยากเป็นคนหนึ่งที่เป็นนักสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนให้ผู้คนสามารถสร้างความสำเร็จให้กับชีวิตของเขาได้ค่ะและปิ๋วก็จะมีไอดอลของปิ๋วซึ่งก็เป็นนักสร้างแรงบันดาลใจเช่นเดียวกันค่ะและแน่นอนระหว่างทางที่เราเดินไปค่ะเราศึกษาหนทางของไอดอลของเราว่าไอดอลของเราเขาเดินไปทิศทางไหนแล้วเราก็เดินไปตามทิศทางนั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วพอถึงจุดหนึ่งค่ะ ที่พอเราต้องตัดสินใจในการเปลี่ยนแปลงขั้นเด็ดขาดของชีวิตคือเปลี่ยนเส้นทางเดินของชีวิตค่ะ ช่วงระหว่างนั้นนะคะที่จะมีเจ้าความคิดของเราที่เป็นตัวเดิมของเราค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกลังเลสงสัยหรือเราอ่อนแอเหมือนกับวันเนี้ยไอดอลของเราก็เดินตามเส้นทางมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต่เส้นทางของเราค่ะเราเข้าใจว่าเส้นทางของเราก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเฉกเช่นเดียวกัน แต่แท้จริงแล้วค่ะทุกคนเส้นทางเดินของแต่ละคนเนี่ยบางคนอาจจะเป็นหนึ่ง สาม สี่ ห้าแล้วไปถึงเป้าหมายหรือบางคนอาจจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปถึงเป้าหมายค่ะทุกสิ่งทุกอย่างสามารถสลับกันได้หมดแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราฟิก ว่าการเดินทางไปสู่เป้าหมายของเรานั้นต้องเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเหมือนกับไอดอลของเรา แล้วเราเกิดความลังเลสงสัย แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะใช่เส้นทางของเราไหม ช่วงไหนก็ตามที่เราค่ะเริ่มอ่อนแอเกิดความลังเลสงสัยตัวความคิดเดิมของเราค่ะเขาจะเข้ามาเพื่อ ที่จะให้เราค่ะ กลับไปสู่ลู่เดิมเพราะลู่เดิมเป็นลู่ที่มันคุ้นเคยปลอดภัยเราเคยชินเราเคยทำมาได้แล้วแต่ลู่ใหม่ที่เรากำลังจะเดินไปเรายังไม่เคยทำ เราจึงเกิดความสับสนเกิดความไม่มั่นใจตอนนั้นแหละค่ะความคิดเดิมของเราเขาจะเข้ามาเพื่อปกป้องเรา ซึ่งพอเราค่ะทุกคนไม่เท่าทันความคิดว่านั่นเป็นความคิดเดิมของเราค่ะเราเกิดความลังเลสงสัยเอ๊ะทำไมเส้นทางเราไม่เป็นไปตามหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเหมือนกับไอดอลเรานะ เราจะ หยุดในการที่จะเดินต่อได้ทันทีเลยทุกคน ซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับปิ๋ว นะคะจึงทำให้ปิ๋วเนี่ย ได้นั่งมามองตัวเองค่ะแล้วก็สังเกตตัวเองปิ๋วเลยได้รู้ว่าแท้จริงแล้วทุกคน วันนี้เส้นทางเดินของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราไม่สามารถที่จะฟิกเส้นทางเดินของเราได้ว่าจะต้องเป็นแบบไอดอลของเราเป็นแบบที่คนเป็นต้นแบบของเราเราไม่สามารถฟิกได้ค่ะทุกคนแต่สุดท้ายแล้วเราต้องกล้าที่จะลงมือทำโดยถามความรู้สึกจากข้างในของเรา ช่วงนั้นเป็นช่วงที่พอเจ้าความคิดของปิ๋วเข้ามาค่ะสิ่งที่ปิ๋วมองข้ามคือความรู้สึก ปิ๋วไม่ได้ไปจับความรู้สึกว่าเอ๊ะตอนนั้นความรู้สึกรู้สึกยังไง เราจับแค่ความคิดว่าเราต้องทำแบบนี้ต่อ เพื่อให้เราสามารถไปต่อได้เพื่อให้เรามีรายได้ได้ค่ะแต่พอถึงจุดหนึ่งพอเรามาทำรูปแบบเดิมทุกคนสิ่งที่เกิดขึ้นกับปิ๋วความรู้สึกที่เกิดขึ้นค่ะเป็นความรู้สึกเหมือนความรู้สึกข้างในเขารู้สึกอึดอัดเขารู้สึกไม่มีความสุขเขารู้สึกไม่สนุกเขาไม่เบิกบานเลยค่ะจึงทำให้ปิ๋วรู้เลยว่าวิธีคิดเดิมของปิ๋วเป็นตัวบล็อกทำให้ปิ๋วไม่กล้าลงมือทำในสิ่งใหม่ ซึ่งนี่ค่ะเป็นกับดักซึ่งระหว่างทางที่เรากำลังเปลี่ยนเส้นทางเดินของชีวิตปิ๋วเลยอยากจะมาแบ่งปันเรื่องนี้ให้กับทุกๆคนนะคะว่า วันนี้ค่ะเวลาคุณกำลังเดินไปสู่เส้นทางเป้าหมายในชีวิตของคุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีความคิดมาค่ะให้คุณหยุด แล้วให้คุณฟังความรู้สึกของคุณว่าความรู้สึกของคุณรู้สึกยังไง เมื่อความรู้สึกของคุณเป็นแบบไหนจิตวิญญาณข้างในของคุณเขารู้สึกแบบไหนเขาปรารถนาที่จะเป็นใครค่ะให้คุณกล้าลุกขึ้นมาแล้วลงมือทำแล้วคุณไม่ต้องเปรียบเทียบตัวคุณเองกับต้นแบบว่าต้นแบบเดินมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคุณจำเป็นต้องเดินไปทางนั้นแต่สุดท้ายสิ่งที่สำคัญค่ะ เส้นทางจะเดินไปแบบไหนแต่ให้ถึงเป้าหมายของคุณเท่านั้นเอง อย่าฟิกเวทางมาว่ามันจะมาทางไหนค่ะ และให้เชื่อมั่นและก็ให้มั่นใจโดยการฟังความรู้สึกของตัวคุณเองค่ะ ซึ่งท่านนโปเลียนฮิลค่ะได้เคยพูดไว้ในหนังสือคิดแล้วรวยว่าวันนี้ค่ะสิ่งที่เป็นกับดักของเราก็คือเมื่อไหร่ก็ตาม ที่มนุษย์มีความรู้สึกอ่อนแอ มีความรู้สึกว่ามีความเป็นไปไม่ได้เกิดขึ้นในชีวิต จะทำให้หลายๆคนล้มเลิกในการที่จะเดินไปสู่เป้าหมายที่เขาวางไว้ ซึ่งตัวนี้ล่ะค่ะจะเป็นสิ่งที่ขัดขวางทำให้เหลือแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่เกิดผู้ประสบความสำเร็จในข้อความหนึ่งค่ะซึ่งเป็นข้อความที่มันทำให้ปิ๋วแบบสะดุดมากเลยค่ะท่านนโปเลียนฮิลบอกว่าวันนี้ถ้าเราปรารถนาจะได้ผลลัพธ์ จากความสำเร็จของเราเราทุกๆคนจำเป็นต้องกล้าที่จะเดิมพันชีวิตเพื่อไปสู่เป้าหมายของเรา ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรค เจอความท้อแท้เจอความรู้สึกเป็นไปไม่ได้ในชีวิตแต่ให้คุณตระหนักในความรู้สึกของคุณเลยว่าฝังลงไปเลยค่ะว่าคราวนี้ครั้งนี้ คุณกำลังเดิมพันชีวิตของคุณเพื่อจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้มีชีวิตที่ดีขึ้นเปลี่ยนแปลงครอบครัวของคุณเปลี่ยนแปลงคนที่คนรักให้มีความสุขไปตลอดชีวิต คุณจะกล้าที่จะลุกขึ้นมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเพราะคุณกำลังเดิมพันชีวิตของคุณกับคนที่คุณรักทั้งหมดด้วยคุณเพียงคนเดียว สำหรับคลิปนี้นะคะปิ๋วก็อยากจะบอกทุกๆคนว่าวันนี้หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังเดินทางไปสู่เป้าหมายในชีวิตของคุณค่ะแล้วระหว่างทางคุณเป็นเหมือนกับปิ๋วที่คุณเจอเจ้าความคิด ที่เป็นความคิดเดิมค่ะ เข้ามาสร้างความกลัวให้กับคุณไม่ว่ากลัวว่าจะเป็นไปไม่ได้กลัวว่าจะไม่สำเร็จกลัวว่าจะไม่มีเงินกลัวจะไม่ได้รับการยอมรับกลัวว่ามันจะไม่ใช่ค่ะสิ่งที่สำคัญค่ะคุณจงวางความคิดนั้นลงแล้วจงนั่งนิ่งๆอยู่กับตัวเองล่ะค่ะแล้วฟังความรู้สึกข้างในของคุณว่าแท้จริงแล้วความรู้สึกข้างในของคุณเขารู้สึกยังไงถ้าความรู้สึกข้างในของคุณเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันทำได้ฉันมีความสุข ก็ให้คุณลุกขึ้นมาแล้วลงมือทำและคุณบอกกับตัวคุณเองว่าวันนี้ฉันกล้าที่จะเดิมพันชีวิตของฉันเพื่อจะเปลี่ยนแปลงชีวิตฉันไปตลอดกาล แล้วคุณจะมีพลังอันเข้มแข็งพลังอันยิ่งใหญ่คุณจะมีพลังที่ลุกโชนอยู่ภายในตัวคุณค่ะแล้วคุณจะกล้าที่จะเผชิญทุกความท้าทายทุกๆปัญหาทุกความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณอย่างที่คุณ มั่นใจและคุณจะมีแต่คำว่าเป็นไปได้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณแล้วสุดท้ายค่ะคุณจะรู้เลยว่าสุดท้ายแล้วคุณปรารถนาและคุณต้องการอะไรกันแน่ คุณปรารถนาและคุณต้องการจะเป็นใครที่จะสร้างสรรค์สิ่งใดกันแน่ในชีวิตของคุณนะคะสำหรับไลฟ์นี้ปิ๋วแบ่งปันไว้เพียงเท่านี้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ